แค่มองตาเธอฉันเองก็รู้เลย
สวัสดีฮะ I need to be more than that อ่ะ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 ลองทักดูสักนิดมาชิดอะไรตะบิดอ๋อลองมาชิดอะไรตะบิดอะไรตะบิด อ้าว เดี๋ยวนะ เกือบขิด เกือบขิดอะไรตะบิดอ๋ออะไรตะบิด สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะดูดิ ช่วงนี้ต้องติดแผ่นแปะสิวเลยอ่ะมันเหนื่อย มีอะไรอ่ะโอ้โหหน้าค้างฮาอยู่แล้วเมื่อกี้ มันเหนื่อยอ่ะหน้าค้างอย่างฮาเลย เหมือนกันยังไม่อาบน้ำเลยครับวันนี้ไปข้างนอกมาก็แบบรีบมาประสบพบเจอกลัวว่าทุกคนจะหลับไปเสียก่อน เออรอนะวันนี้คาซามิดา แบบมีเรียนเต้นนะฮะแต่งตัวไปไม่ดูสภาพชีวิตตัวเองเลย เออวันนี้เป็นต่อก็สีส้มนะวันนี้แบบหลายคนใส่สีส้มเลยนะครับผมเต้าหู้หล่อมากเต้าหู้คืออะไร เต้าหู้คืออะไรอะครับ เต้าหู้คืออะไรซ้อมเหนื่อยไม่เหนื่อยเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันแล้วไงครับ ไม่เหนื่อยหรอกครับ ถ้าเพราะว่าเราจะได้ไปเจอกันไงไหนใครมันจะเข้าไปอาบน้ำอยู่อาบเอ้ยเออมันกระตุกนิดนึงปะ นะ เอเป็นเพราะว่า เอ because of you อู้ อันนี้ลืมเปิด Wi-Fi หรือเปล่าเปิดแล้ว อุ้ยแล้วหน้าเขียวเลยขนาดนั้นนะพระเจ้าโทษนะ หืม ทำไมมันถึงกระตุกวันนี้ เป็นเพราะผมคิดถึงคุณแน่ๆเลยว่าไป ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วครับทุกคน
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของต้าห์อู๋ด้วยนะครับผมไอ้เย่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเออห้าเดือนแล้วเหรอหูยขอบคุณนะครับ โอ้โห มันห้าเดือนแล้วนะ
มันห้าเดือนแล้วอ่ะแบบ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเลยอ่ะ ไม่ บอกฉันยังดูแบบเธอไม่ถึงสิบไลค์เลยนะ ฉันยังดูเธอ stream ไม่ถึงกี่เกมเองนะ สวัสดีครับ เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้เออคนเป็นภูมิแพ้นี่มันทรมานหัวใจจริง เราเราเป็นภูมิแพ้เราหัวเจ็บหัวใจ อืมมันน่าจะเป็นเพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi or something นี่ครับผมมา stream บ่อยๆนะจริงหรือเปล่า เปล่าโอ้ยมาได้นะอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาตั้งค่าไอ้นี่ได้แล้วว่า แบบไฮลงไฮไลท์ ไม่เอาอ่ะ มัน อยากทำให้เป็นละ ค้างเก่งกันนะวันนี้ วันนี้ดูยังดูยังดูยังแบบ ปวดหัว อย่ากระตุกได้ไหมล่ะ ผมมากำลังคิดว่านะครับเอ่อ เฮ้ยขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ก็ยังต้องทำงานแต่ถ้าเธอมาสตรีมก็สู้ตายไปเลยค่า รักเธอนะ
เอ อรักเหมือนกัน ขอบคุณรัก teaser หล่อมาก เฮ้ยทุกคน อะไรนะฮะ
ยี่สิบสามนี้ไปหาไม่ได้แล้วนะติดงานฮือ
งาไม่เป็นไรนะครับมีใครอยากได้บัตรไหมทักคุณเบบี้เบิร์ดไปได้นะ อ๋อ Last Kiss เต้นดีมาก Last Kiss Last Kiss ทำไมมันกระตุก What Why ไม่เข้าใจเลยเป็นเพราะว่า
พี่ต้าอูหายปวดคอแล้วยังคะ
หายแล้วครับ หายแล้วหายแล้วธรรมะกระตุกจิตกระตุกใจนะฮะ ไม่น่าจะเป็นที่ stream ครับน่าจะเป็นที่กล้อง ค่าน้ำมันมวยแก้ปวดคออุ้ยขอบคุณครับ
ค่าน้ำมันมวยแก้ปวดคอมินิทีมวันนี้
โอ้ยปวดคอจังเลยโอ้ยไม่มีคนนวดให้มีแต่น้ำมันไม่มีคนนวด ธรรมะกระตุกจิตกระตุกใจไงจำไม่ได้อะอะไรวะ
พี่อูแนะนำวิธีการจีบแบบแพรวๆหน่อย ถ้าเป็นพี่อูจะจีบยังไง
พี่หัว โอ้กระตุกเกิน เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน มันเกิดจากอะไร อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหรือว่าที่อย่างเงี้ยไม่กระตุก อ่ะกระตุกเลย เก่งดีนักนะ อ่ะ คือจะบอกว่า เราก็แค่ชอบครับ ชอบเราก็จีบ อย่าอย่าใช้คำว่าแพรวๆใช้ว่ามีชั้นเชิงดีกว่า เราจะเข้าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการอกหักเนี่ย เอาหน่อยแล้วต้องไม่กระตุก เดี๋ยวนะผมขอใช้สมาธิ อ่ะอัดวิดีโอทำไมอ่ะ อะไรวะเนี่ย เอ่อ ผมว่าเราต้องมีมันมันแค่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีชั้น ใช่ลองลงแล้วขึ้นใหม่ไหม
แบกความหล่อไว้เมื่อยไหมครับ
ว่าไปนั่น ก็คือ เราต้องคุยให้รู้ว่าเขาชอบเราหรือเปล่าโดยที่เราแบบ คือผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยทำให้คนมาชอบแบบ แบบจีบโดยการที่แบบว่า มาชอบเราหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นฟีลว่าแบบมีโอกาส มากน้อยแค่ไหนดีกว่า เราจะประเมินตัวเองเราว่าแบบวิ เขาก็ชอบเราเหมือนกันนะเนี่ยอ่าเราค่อยเข้าเพราะว่าจริงเป็นคนจริงเป็นคนไม่ค่อยเซลฟ์ มากๆเรื่องการจีบคนอะไรเงี้ยครับใช่ถ้าจะจีบใครสักคนหนึ่ง คงต้องดูว่าเขาชอบเราหรือเปล่าเพราะว่าแบบมันเหนื่อยนะกับการทำให้คนคนหนึ่งชอบเราอ่ะ มันเหนื่อยจริงๆนะ เออ เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้เอ้ยวันนี้อูมียาแล้วอูมียาแล้ว นั่นแหละนะฮะ เฮ้ย <coughs> จะจีบน้องบอสยังไง โอ้เข้าทางแม่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องบอสเลยไม่รู้เหมือนกัน อะไรนะ เขาชอบเพลงเลยแต่งเพลงจีบ ไม่ค่อยแต่งเพลงจีบให้ใครฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่งเพลงแบบ จากชีวิตจริงฮะ อ่าจะแต่งเพลงกับชีวิตจริง
ที่มันกระตุกเพราะสะดุดความรักที่มีให้หน่วยก็ได้
เออ อ่ะก็ไม่แน่ความรักหนูอาจจะมาสะดุดกระตุกเน็ตพี่ก็ได้ วันนี้จะพูดเรื่องอะไรลืมไปแล้วเนี่ย วันนี้จะพูดเรื่องอะไรวะลืมลืมจริงๆเฮ้ย ลืมไหม เอ๊ะแอบกระตุกนะ อันนี้เล่าหรือขิง วันนี้อยากเล่นเกมลาบนะครับผมไม่มีท่านใดชวนมาเลยตอนเนี้ย คุณไดมอนด์คุณโซฟี่ อ๋อพรุ่งนี้วันหยุดวันหยุดของพวกคุณฮะ <laughs> ต้าอู่ไม่หยุดครับผม ต้าอู่แค่ตั้งว่าแบบเอ้ยพรุ่งนี้วันหยุดเข้ามาดูได้นะ ถามว่าต้าอู่หยุดไหมไม่นะ ไม่หยุด นอนกันหมดแล้วมั้งนั่นน่ะสิ พี่ฟี่เห็นโผล่อ๋อพี่ฟี่ไปร้องเพลงร็อก พี่ ร็อกร็อกพี่ฟี่ไปร้องเพลงร็อก โอ้กระตุกแรงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ เอ อย่ากระตุกสิครับ วันนี้ห้ามกระตุกนะ โอเค ไม่กระตุกแล้วนี่ ไม่กระตุกแล้ว เอาไม่กระตุกแล้ว อ่ะ ไม่กระตุกแล้ว ผมรู้แล้วแบบ
ฮัลโหล เมื่อกี้ผมกดปิดเครื่องไปเลยอ่ะ มันจะท้ออะไรขนาดนั้นในชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกระตุกสิครับ อย่ากระตุกได้ไหม เธอไม่กระตุกได้ไหม เธอไม่กระตุกได้ไหม เธอกลับมาเป็นฉันได้ไหม ฉันสู้ชีวิต เธอละสู้หรือเปล่า ฉันคิดไปแล้วเธอคิดหรือยัง ที่ เธอที่เล่นที่จริง แต่เธอคงไม่พูดจริงๆ So what are you thinking ไม่รู้จะเอายังไงจะคิดไปไกล อ้าว
อ้าว
กล้องไม่ติดแล้วทีนี้
นี้
นะฮะ
นะฮะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ไอวีแคมไอวีแคมทุกคนรอแป๊บนึงนะครับกำลังมานะครับ อ่ะจะเอ
จะเอ๋
จะเอ Hello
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 It's me. I was wondering how's it
How's it
like you
like me
When we young
Younger.
Oh my god
Oh my god
มันค้างทุกคน
ค้างทุกคน
ทุกคนรอแป๊บนึงนะครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตนะ
เกิดมาไม่เคย
เกิดมาไม่เคยสู้ชีวิตขนาดนี้นะ
สู้ชีวิตขนาดนี้นะ อย่าทำ
อย่าทำแบบนี้นะ
แบบนี้นะ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหมทำไม่รัก ไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร ทุกคนครับ เราไปเจอกันใน TikTok ดีกว่า เราไปเจอกันใน TikTok เราคงเล่นเกมไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ขอให้พระทำโทษอย่างหนักเลยอ่ะ มัดกระทายกเหรอ จริง ถ้าเจอกันใน